ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับช่องรีวิวเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้ครับเรายกตัวอย่างเหรียญมา1ชนิดนะครับซึ่งเป็นเหรียญชนิดละ10 บาทนะครับยกมา3เหรียญ3ปีพศเช่นเดิมนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะหาง่ายนะครับ ซึ่งอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ เหรียญทั้ง3พศนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ครับได้รับทราบข้อมูลกันได้เริ่มความรู้ได้มีความรู้แล้วก็ได้เริ่มสะสมกันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9ครับแต่ละเหรียญนี้ครับ ก็ได้มีการเรียกเก็บคืนขึ้นเป็นบางส่วนแล้วครับจึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้รับทราบข้อมูลกันเพื่อเก็บสะสม หรือเพื่อเก็งราคาแล้วแต่ความ ชอบของใคร ของมันนะครับ เอาละครับก่อนที่จะเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ10 บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกำลังใจครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเราครับนั่นก็คือช่องมารวย Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับเหรียญ10 บาทครับปีพุทธศักราช 2551 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับจึงอยากจะมาแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวกับสีทองครับเคลือบ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญจะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับและปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2551 นั่นเองครับ ตรง ยอดพระปรางนะครับก็จะมีจุดอยู่4จุดครับซึ่งจะมีอักษรเบลนะครับ ซึ่งจะมีความหมายบอกว่า10ซึ่งอักษรเบลนี้ครับจัดทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพศ 2551 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่179ล้านนะครับ165,360 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเราก็ สามารถพบเจอเหรียญแบบนี้ได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศ 2551 นี้ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ50 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ดูกันที่เหรียญต่อไปครับเหรียญปีพ.ศ. 2550 ครับ ปีติดๆกันเลยครับซึ่งมียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ ข้อมูลของเหรียญครับก็จะเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะ2สีครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่วนวงขอบเหรียญนะครับก็จะเป็น รูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนเบื้องบนนะครับก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10เบื้องล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2550 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2550 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่130 ล้านนะครับ 202,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่ง ที่มารวยก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากัน อย่าไปมองอย่าไปคิดครับว่าเป็นเหรียญที่ หาง่ายไม่สำคัญอะไรครับ เราควรเริ่มต้นกันที่เหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะก่อนครับสำหรับการสะสมเหรียญครับค่อยๆ เป็นค่อยๆไปครับก้าวไปทีละขั้นก่อนที่จะไปหาที่เหรียญที่หายากติดลำดับนะครับ เราควรที่เริ่มที่เหรียญแบบนี้ก่อน ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ60 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับมารวยอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษกันยังไงพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เราก็มาชมกันอีกเหรียญหนึ่งครับซึ่งเป็นเหรียญสุดท้ายของคลิปนี้ครับนั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2549 นั่นเองนะครับเราก็ไปดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะ2สีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 เบื้องล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวาครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2549 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2549 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 128 ล้านนะครับ 903,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ได้ ถูกกรมกษาปณ์นะครับ เรียกเก็บคืนขึ้นไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยอดที่มารวยแนะนำรายงานให้พี่ๆน้องๆรับชมกันนี้ครับ จะเหลืออยู่ครบกันหรือเปล่านะครับ อย่าไปมองครับ นักสะสมเหรียญนะครับสำหรับนักสะสมเหรียญเหรียญทุกเหรียญทุกบาททุกสตางค์ครับย่อมมีค่าเสมอนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ 10 บาทรุ่นปีพศ 2549 นี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 60 บาทนะครับสำหรับ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวันสำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ